ใครนอนกัดฟันต้องดู สวัสดีครับ หมอจากจันทบุรีนะครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเรื่องการนอนกัดฟันนะ แล้วมันคืออะไร ก่อนอื่นแล้วนอนกัดฟันเนี่ยก็คืออาการที่คนเราไม่สามารถควบคุมได้นะครับ เวลานอนอยู่ลึกๆแล้วเนี่ยหลับลึกมากจะนอนกัดฟัน แรงบดเคี้ยวสูงมาก เพราะว่าธรรมดาไม่สามารถทำได้ต้องนอนอย่างเดียว ซึ่งนอนกัดฟันเนี่ยมีผลเสียเยอะมากนะครับ ทั้งฟันสึก ปวดขากรรไกร ปวดกราม ปวดหัวนะครับ ฟันแตกแล้วก็ฟันหักนะครับ เอาไว้ง่ายสังเกตเลยนะครับ ว่าเวลาใครนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นมาเนี่ยปวดหน้ากกหูนะครับ หรือปวดบริเวณนี้ อันนี้คืออาการของนอนกัดฟันนะครับ หรือว่าต้องถามคนที่เรานอนด้วยนะครับ ว่าได้ยินเสียงกึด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 หรือเปล่า อันนี้คืออาการของคนนอนกัดฟันนะครับ แล้วเราจะรักษายังไงนะหนึ่งเลยก็คือรีบไปพบทันตแพทย์นะครับ เขาจะทำเฝือกสบฟันให้ แต่อันเนี้ยมันแค่บรรเทานะ มันไม่ได้หยุดการนอนกัดฟัน การนอนกัดฟันมันมีหลายสาเหตุครับ ต้องลดความเครียด ลดกินน้ำตาล แล้วบางทีนะครับ ถ้าเกิดปวดมากก็จะต้องกินยาแก้ปวดด้วย รีบไปพบหาหมอเฉพาะทางนะครับ ว่านอนกัดฟันแล้วจะทำยังไง หมอเฉพาะทางชนิดเรียกว่า orofacial pain นะครับ แล้วเขาจะบอกว่าเราจะต้องแก้ไขมันยังไง ใครนอน